สวัสดีเจ้า ปี้ประภัสสร สิทธิใหญ่ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง เทศบาลตำบล Makhuejae ปี้ได้รับก๋านบรรจุเป๋นข้าราชการท้องถิ่น เมื่อวันตี้ 1 สิงหาคม 2531 และในวันตี้ 30 กันยายน 2567 ก็จะเป๋นวันเกษียณอายุราชการของปี้ รวมอายุก๋านทำงานของปี้ 36 ปี๋ 2 เดือนนะเจ้า วันนี้ปี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับปี้ๆ น้องๆ เทศบาลตำบล Makhuejae นะเจ้า ก็จะหื้อข้อคิดในก๋านทำงานนะเจ้า หรือคติประจ๋ำใจ๋ดังนี้นะเจ้า ความสำเร็จของชีวิตและหน้าตี้ก๋านงานนั้น เบื้องต้นต้องได้มาจากก๋านทำดี มีน้ำใจ๋กับทุกคนนะเจ้า ใฝ่ฮู้และมีความศรัทธาต่อองค์กร โดยเฉพาะก๋านทำงานในระบบราชการ ต้องคิดถึงประโยชน์ของทางราชการเป๋นสำคัญ มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าตี้ ก๋านปฏิบัติงานในบางครั้งอาจมีปัญหาและอุปสรรค ต้องก้าวข้ามไปหื้อได้นะเจ้า หลังผ่านปัญหาไปแล้ว จะเกิดความภาคภูมิใจ๋ และจะเห็นความรักและความอบอุ่นใจ๋ตี้เกิดขึ้นในทีมงาน นั่นคือความสุขเล็กๆ ตี้เกิดขึ้นตลอดนะเจ้า เวลาของก๋านรับราชการ อยากบอกทุกคนว่าหื้อคิดเสมอว่า มีแต่วันนี้เท่านั้นตี้มีค่าเจ้า บ่มีวันหน้าหรือวันหลัง ดังนั้นทำปัจจุบันหื้อดีตี้สุดนะเจ้า ระยะเวลา 10 ปี๋ตี้ปี้ได้ทำงานตี้เทศบาลตำบล Makhuejae ปี้ได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา หื้อความฮัก ความเข้าใจ๋ หื้อเกียรติและหื้อโอกาส ถือได้ว่าปี้เป๋นคนโชคดีนะเจ้า และมีความรู้สึกดีใจ๋ ภาคภูมิใจ๋ตี้ได้มาทำงานตี้นี่นะเจ้า ต้องขอขอบคุณความร่วมมือร่วมใจ๋ของผู้ร่วมงานทุกคนตี้ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ แต่ตี้ลืมบ่ได้คือองค์กรตี้เป๋นผู้หื้อทุกสิ่งทุกอย่าง จ๋นทำหื้อความสำเร็จในวันนี้ ซึ่งเป๋นความภาคภูมิใจ๋ตี้ได้เป๋นส่วนนึ่งของเทศบาลตำบล Makhuejae และเจื้อว่าเทศบาลตำบล Makhuejae จะต้องพัฒนาก้าวไก๋ไปเถิงจุดตี้ยิ่งใหญ่ สวัสดีเจ้า